สวัสดีค่ะ เรามาร้านกาแฟนะคะ พาเด็กๆมาร้านกาแฟหัวคำค่ะ ใส่แมสด้วย ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะคะทุกคน
ตามมานี่ลูก ตามมาทางนี้ กินกาแฟเลย
ว่า
พี่
อ๋อ
พี่ครับ ปลา เตา เตา
มัทฉะนมสองนะคะสองคน มัทฉะนมแล้วเป็นไซส์ M หรือว่าไซส์ L
เพียง
โอ้ยเอา M เอา L เอาออก
เอาใหม่
สวัสดีค่ะ มาดูบรรยากาศค่ะ มันเสียแล้ว กาแฟหัวค่ำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ไปเลือกเอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บรรยากาศค่ะ อันนี้ก็มีพี่เขาเลี้ยงปลาซิวอ้าวด้วยนะคะ <laughs> เออ สายป้าค่ะพี่น้องค่ะ พาเด็กๆมา กินกาแฟกันนะคะ ได้ไหม
โอ้ใจเลยค่ะแน่ๆใจเลยค่ะ
เออเออ ผู้ใดเรียกนี่
พอกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ อืม
ไปนั่งรอ
อาทายเห็นไหม สั่งได้บาน พ่อจ้างหรอบ่
บอค่ะ
อยากกิน สดชื่นหน่อยค่ะ เป็น เอาชาค่ะ เคยกินอะไรนะ น้ำอะไรนะ น้ำวอเตอร์เคสหรือเปล่า
อ๋อ น้ำผักวอเตอร์เกตใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ รับก็ได้
ไม่แน่ใจไง
อ๋อตอนนี้มีเป็นไซส์ใช่ไหมคะ เออเออเอาไปเอาก็ได้ค่ะ ได้พอมาสั่งเอง น้ำพักเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง มาจ้า
จ้าจ้า
ขออนุญาตสั่งแล้วก็ไปกินกันนะคะ ปิดให้แหน่
ว่าหมองนางเข้าไหม
มาฮอดมาจอดมาถึงแล้วก็นั่งพี่น้องบัดนี้
นาง
สูดอารมณ์
เออ
ดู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 
<laughs>
เออ
เสียบ
เออ ยอดมาก
เสียบเลย
เออ
ร้านกาแฟเจ้าก็กล้าทำ
นั่งนะฮะ
เนี่ยนั่นยงดู
แม่ใหญ่ตันยงเจ้าสิไปไส
ไป
เจ้าคือจั่งสิไปสืบสายลับนี่ล่ะ
ไปไปป่นเซเว่นค่ะ แล้วจะไปปนเซเว่นคอนเซปต์
<laughs>
ปนเซเว่น
บ่บ่ ปล้นร้านทองดีกว่า
เออเจ้าติดคุกกับทีเดติดโดนนะ
<laughs>
ยังสิจีน้อยเนาะเซเว่นมันปรับสามสิบ
โพรโมชันแม่นบ่
โปรโมชั่นได้เลยมันอยู่ในเขตโปรโมชั่น
คู่คู่กับสิว่ามีโควิดอีกจัง
เออ อู้ย คือฝนสิตกอีกแท้ ข้อยแฮ่งเตรียมตัวไปถ่ายหนังอยู่ พี่น้อง
มา
มาแล้ว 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 มาแล้ว
เช็ค
แมวล่า แมวล่า มาแล้ว
อันนี้ ครับอันนี้ชาเขียวมัทฉะครับอันนี้มัทฉะฮอกไกโดนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แอบโอ้สตรอเบอรี่
โบ๊ย
สตรอเบอรี่เดียวก็รู้
สตรอเบอรี่
ฮอกไกโดนี่มันอยู่ไส
กินนะกินนะ
ฮอกไกโดก็อยู่อยู่ใส่ตะกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋
อยู่ใจกับญี่ปุ่นค่ะ เลยเลยเลย
<laughs>
ไหนกินนะ
ยว
เป็นไง
อยากกิน
มันแตกต่างกันจั่งใด เอ้า ฮอกไกโดนี่กับบ่ธรรมดา
โอ้สาธุแม่สาธุแม่
อื้อหือคือเป็นแย่ๆวะ
ฮะ เอ้า ชาเขียวแท้เนาะ
โอ้ยอย่าไปกินพวกแซ่บ
ชาเขียวแบบสูตรไม่มีน้ำตาลบ่
จ้า
อืม
เอาสิเดียว
มันมีอันไอติมนำ
อา
มันสิมีแต่
อ๋อ อันนี้อิหยังเกาะธรรมดาบ่นี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวรอเครื่องบินกันเลยนะมารอเครื่องบินอีกด้วย
เอออันนี้อิหยังบัดนี้
ธรรมดาค่ะ อันนี้มัน
โหดก็โม
ไปกินกินเบเบบี้คินรสชาติเขียวกับถั่วแดงอันนี้ล่ะ อันนี้เลย
อืม
แม่นบ่
หิวที่แหละ
บอกว่ามากินชาเขียว
มากินชาหยัง
กัญชา ใส่ถูกใจ
เจี๊ยบ
ต้มไก่
คนละชาติ
อ่า เหลือของคุณแม่นะคะ
ผมว่าอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้อยวัดว่าจะไปร้านตัดผมก็บ่ได้ไปจักเสียโควิดวันเสาร์
น้ำผักปั่นครับ
มาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ อืม
พักกัน โอ้ยฉันคือภาษาลงสตอรี่วะ
นี่ไง
เออคนเก็บอันนี้มาปัก
ผัก อืม
อืมแล้วโดนดิ้นจานอ่ะเที่ยงกัน
อืม
เออเรื่องสตอรี่
อืมจ้ะ
อยากโรสตอริตะโรสตานี
นี่จ่าสั่งยังกูเลย
ตรงนี้มี
แซ่บบ่น้ำอิง
โอ้แสบหลายแสบหลายไม่แห้งหลาย
อ้าว เอ้า
ดูของนินจา
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
นิ่งเดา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 
โอ้ดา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 
โอเคค่ะเดาค่ะ โอ๊ย <chuckles> น้ำผัก เพื่อสุขภาพ
บ่เรื่องมันเลยเดี๋ยวยาน
อ่า มันเขียวคือกันอยู่แต่ว่าบ่แม่นน้ำชา
ยานเลยเข้าใจ
อันนี้น้ำผัก
อันนี้เคี้ยวคุณ
ยานเดี๋ยวดี
เออ
แต่เขาเจ้าตื่นเอา
เนาะ
มันสิได้ถ่ายบ่เนาะมื้อนี้
โอเค อำลาพาจากค่ะ สวัสดีค่ะ
มีแจ้งตัวเลย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ